สวัสดีชาวเกมเมอร์นะครับ อยู่กับผมต้นรักเช่นเคยครับ คลิปใน part นี้เราจะมาอยู่กันกับเกม MuBlue นั่นเองนะครับ ซึ่งเซิร์ฟเวอร์นี้เนี่ยก็จะเป็นเซิร์ฟระดับ medium เลยนะครับ มาพร้อมกับค่าประสบการณ์แบบ dynamic นะ แล้วก็มีฟีเจอร์พิเศษใหม่ๆ เยอะแยะมากมายนะครับ มีในเฉพาะเซิร์ฟ MuBlue ด้วยนะ ตัวเกมเนี่ยมีการอัปเดต patch ใหม่ล่าสุดนะครับ เป็นซีซั่นสิบเก้า นะครับผม มีในส่วนของกิจกรรม Guild War นะ ชิงเงินรางวัลเริ่มต้นที่ หนึ่งแสน บาทด้วยนะครับ แล้วก็ตัวเกมเนี่ยจะมีฟีเจอร์หลักๆนะครับที่จะสามารถซื้อขายเงินนะครับเป็นเงินจริงๆได้นะครับผมถ้าเกิดเราไปหาไอเทมมานะครับเราสามารถที่จะเอาไอเทมต่างๆที่เราได้มาเนี่ยเอาไปฝากขายในตัวหน้าเว็บไซต์ของตัวเกมได้ แล้วเท่านั้นยังไม่พอนะ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับเข้ามาเล่นเนี่ยก็ยังจะได้รับไอเทมมากมายด้วยนะครับ เริ่มตั้งแต่เลเวลสิบเนี่ยคุณก็จะได้รับชุดทองแล้วนะครับ เก็บเลเวลได้แบบยาวๆนะ แล้วก็เลเวลห้าสิบก็จะได้ปีกเล็กนะครับ เลเวลสามร้อยนะครับก็จะได้รับเสือทองเจ็ดวันนะครับ และเลเวลสี่ร้อยเนี่ยก็จะได้รับชุดแบบว่าบวกสิบเอ็ดแบบ full เลย พร้อมกับปีกด้วยนะฮะ ขอบอกเลยว่าใครที่เล่นมิวเป็นอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ได้มาลองเล่นเซิร์ฟนี้เนี่ยคุณจะสนุกคูณสองไปเลยนะ ส่วนใครที่เป็นผู้เล่นใหม่นะครับ ก็คลิปใน part นี้เนี่ยผมจะมาไกด์วิธีการเก็บเลเวลแล้วกันนะครับ ตั้งแต่เลเวลหนึ่งไปจนถึงเลเวลสี่ร้อยเลยนะครับ ว่ามันควรจะเก็บอะไรแบบไหนยังไงนะครับ ตามแบบฉบับที่ผมพอจะรู้มาบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศพร้อมๆกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดูในส่วนของตัวหน้าเว็บไซต์ด้วยนะครับ ว่ามันจะทำการแบบฝากซื้อขายกันยังไงบ้างนะครับ ในส่วนของไอเทมนะครับ เพื่อที่จะเอามาแลกเปลี่ยนเป็นเงินจริงๆได้นั่นเอง ตอนนี้เนี่ยเราก็มาดูวิธีการเก็บเลเวลก่อนเนาะ เริ่มตั้งแต่การสร้างตัวละครเลยนะครับ อันนี้เนี่ยตัวเกมเขาจะมีสายอาชีพให้เราเลือกเล่นเยอะมากๆนะครับเนี่ยคุณสามารถมาเลือกได้เลยนะครับ ว่าเราจะเลือกเล่นสายอาชีพไหนนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณชอบเนาะนะครับ แต่ละสายก็จะมีความสามารถที่แตกต่างกันไปนะครับ ลองมาดูได้เลยนะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยผมจะเลือกเล่นเป็น Dark Wizard นะครับอ่าแล้วก็ทำการตั้งชื่ออะไรให้เรียบร้อยนะครับ ตัวละครผมสร้างแล้วไงนะครับ ที่ผมทำให้ดูก่อนหน้านี้นะครับ ก็คือตัวนี้นะครับเนี่ยเลเวลหนึ่งเนาะอ่ะก็เดี๋ยวเริ่มตั้งแต่เลเวลหนึ่งนะครับอ่าเข้ามาแล้วเนาะนะครับ ให้เราทำการแบบว่ากดเข้ามาดูในกระเป๋าแล้วก่อนนะครับ โดยการกดปุ่ม I นะครับกด I ขึ้นมา มันจะมีตัวกล่องอันนี้นะครับ ให้เราทำการแบบว่ากดเปิดกล่องก่อนนะครับ นี่นะ กดคลิกขวานะครับ แล้วมันจะมีของ drop ออกมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ทำการเก็บไปนะครับ ผมเก็บใส่เข้ามาในเอ่อตัวกระเป๋าของเรานะครับ นี่นะ กดเก็บนะครับ แล้วก็ทำการเอ่อคลิกที่ตรงนี้นะครับ แล้วกด alternate คลิกขวา อ่า ขึ้นมาแบบนี้นะ แล้วก็เอาของใส่เข้าไป นี่นะครับ ใส่เข้าไปก่อน ปึ๊บ ใส่เข้าไปก่อนนะ นี่แบบนี้ โอเค ใส่ไปเลย ปั๊บ เรียบร้อย ปั๊บโอเคแล้วก็กดปิดไปนะครับและทำการกดคลิกขวาเพื่อใส่นี่ครับตัวนี้ของผมได้มาเป็นธาตุลมนะครับก็ใส่เข้าไปเรียบร้อยนะครับแค่นี้เลยหลังจากนั้นเนี่ยนะครับเมื่อเราทำการใส่ตรงนี้แล้วนะให้เรากดเข้ามาที่ตรงนี้นะครับมันจะมี quest ให้เราทำนะครับกดเข้ามาเลยนะแล้วก็กดทำ quest อันแรกก่อนนะครับโดยการกด go now ตรงนี้นะกดไปเลยนะครับนี่มาทำการรับ buff ก่อนนะครับเพื่อที่จะให้มันเก็บเลเวลได้ง่ายขึ้นนั่นเองนะครับนี่มาเลย แป๊บเดียวนะครับเลเวลสิบแป๊บเดียวนะครับนี่กดเข้ามาตรงนี้ก่อนนะ อ่าแล้วก็ทำการกดรับไปนะครับนี่นะกดคุย quest นั่นเองนะครับนี่ส่ง quest เรียบร้อยนะครับแล้วก็ตัว quest เนี่ยเขาจะให้เราทำการแบบว่าตีในส่วนของแมงมุมนะครับทั้งหมดเอ่อสามตัวใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่เออสามตัวดิเนี่ยตีแมงมุมนะครับเราสามารถที่จะกดทำการเอ่อแบบว่าปล่อย bot ได้นะกดเข้ามาตรงนี้นะครับเพื่อทำการปล่อย bot ได้นะครับตัวเกมนี้จะมี bot ด้วยนะครับแล้วก็มาทำการแบบว่ากำหนดในส่วนของการเก็บนะครับการตั้งค่าอะไรต่างๆตรงนี้ได้นะครับแล้วก็ทำการปล่อยมันนะครับกดยอมรับปาร์ตี้หน่อยนะครับตัวตั้งค่า bot ตรงนี้เนี่ยนะครับเอาไว้คลิปหน้าๆก่อนเดี๋ยวผมค่อยมาเอ่อมาบอกแล้วกันว่ามันตั้งค่ายังไงแต่ว่าไม่ได้ยากนะครับเนี่ยกดเปิด bot ไปนี่ครับมันก็จะทำการตีอัตโนมัติแล้วนะครับผมนี่นะของต่างๆมันก็จะเก็บหมดเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินหรือว่าอะไรต่างๆนี่เห็นไหม นี่อันนี้เสร็จแล้วนะกดคลิกไปนะครับแล้วก็กด go now เหมือนเดิมนะครับกดรับ quest ตรงนี้ก่อนไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าเราจะได้ในส่วนของตัวช้างมานะครับอ่ามันจะมีเอ่ออีเวนท์ที่จะให้เราทำเพื่อที่จะได้รับช้างมาด้วยนะเอาไว้มาใส่ในตัวเรานะครับเราสามารถที่จะกดเข้ามาดูในส่วนของซองจดหมายนะครับก็คือกด K ขึ้นมานะครับเนี่ยมันจะมีของขึ้นมานะครับอันนี้เนี่ยผมน่าจะเลเวลสิบแล้วนะครับก็คือกดรับของไปอันนี้จะเป็นเอ่อของต่างๆที่เราจะได้ตอนเลเวลสิบอย่างที่ผมบอกนะครับว่าเราจะได้ชุดมาเลยนะครับเป็นชุดทองนะนี่เห็นไหมของตรงนี้นะครับกดคลิกขวาเปิด ปั๊บคลิกขวาเปิด นี่อุ้ยตายว่ะ <laughs> เอออันนี้เจออะไรวะเนี่ยเจอบอสแน่เลยอ่ะ ไม่เป็นไรเลยครับอ่ะเดี๋ยวมาดูที่กระเป๋าเหมือนเดิมนะครับ นี่คลิกขวาขึ้นมาใส่ของก่อน นี่นะ ปึ๊บมันจะเป็นการสุ่มนะครับว่าเราจะได้อะไรมาบ้างนะครับสังเกตนะครับว่าชุดที่เราได้มาเนี่ยมันจะมีบวกให้เราอยู่แล้วนะครับมีบวกแปดมั่งเนี่ยบวกสิบก็มีนะนะครับขึ้นอยู่กับว่าคุณจะสุ่มได้หรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าคุณไม่พอใจในบวกตรงนี้เนี่ยคุณก็สามารถทำการแบบว่าเฮ้ยลบตัวละครแล้วก็สร้างตัวละครมาเก็บเลเวลใหม่ได้นะครับทำแบบที่ผมพาทำนี่แหละเนาะก็กดใส่ไป ปั๊บนี่ฮะ เป็นไง เนี่ยแค่เลเวลสิบกว่าๆคุณก็ได้ชุดขนาดนี้มาใส่แล้วนะเก็บเลเวลได้แบบยาวๆอ่ะผมบอกเลยนะครับที่สำคัญอย่าลืมซื้อ skill ด้วยนะนะครับแต่ละสายอาชีพก็จะมี skill ที่แตกต่างกันไปเนาะแล้วก็กรณีที่เราอยากจะไปเก็บเลเวลในพื้นที่อื่นๆนะครับเราสามารถกด M ขึ้นมาได้นะแล้วก็ทำการกด warp ไปยังพื้นที่นั้นๆได้นะครับเขาจะมีบอกอยู่นะครับว่าแต่ละพื้นที่เนี่ยเวลาเรา warp ไปแล้วนะครับเราต้องมีเลเวลประมาณเท่าไหร่เราถึงจะสามารถไปสู้ได้นะครับอ่ามันก็จะมีบอกเห็นไหมแต่ต้องเสียตังค์นะในการ warp นะครับเนี่ยอย่างเช่นตอนนี้ผมสามารถ warp ไปตามนี้ได้ นะครับอ่าแต่อย่างที่บอกนะว่าให้เราทำ quest ตรงนี้ก่อนนะครับผมเพื่อที่จะรับในส่วนของตัวช้างมาใส่นั่นเองนะครับเนาะอ่าโอเคเดี๋ยวผมจะไปทำ quest ตรงนี้ให้มันเสร็จแล้วก็รับช้างมาก่อนนะตอนนี้ผมทำ quest มาเรื่อยๆนะครับก็เลเวลห้าสิบแล้วนะแป๊บเดียวเองนะครับจะมีของส่งมาให้แล้วนะครับเพราะว่าเลเวลห้าสิบเนี่ยมันจะมีปีกใช่ไหมที่ตัวเกมเขาจะให้มานะครับก็กดรับไปเลยกด K ขึ้นมานะแล้วก็กดยืนยันไปอ่ะทีนี้ก็กดเข้าไปดูในกระเป๋าของเราเหมือนเดิมครับนี่นะกด I ขึ้นมานี่ไงปีกก็กดใส่ได้เลยครับนี่แล้วก็จะได้ปีกมาแล้วเรียบร้อยครับแค่นี้นะตอนนี้ก็ผมได้ช้างมาเรียบร้อยแล้วนะครับจริงๆมันได้ตั้งแต่ตอนที่เรามาทำการเอ่อตีพวก werewolf แล้วนะครับเนี่ยพวก werewolf ตรงนี้นะครับแล้วก็จะได้ช้างมาแล้วเนาะก็คือให้เราทำการกดปุ่ม Y ขึ้นมานะครับกด Y ขึ้นมาเห็นไหมแล้วก็จะได้ช้างมาใส่แล้วนะครับก็เอาใส่เข้าไปปั๊บตรงนี้ครับเรียบร้อยแค่นี้แล้วก็มีช้างมาแล้วครับได้ช้างมาแล้วแล้วก็เลเวลเลยไปไกลพอสมควรแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยกด M ขึ้นมานะครับแล้วผมก็จะไปที่ตรงนี้เลยนะมาที่ Lost Tower เจ็ดเลยแล้วกันนะครับกด warp ไปได้เลยนะครับผม นี่แล้วก็เข้ามาทำการแบบว่าเก็บเลเวลตรงนี้ไปยาวๆเลยครับแล้วก็ประมาณสักเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบนะครับแล้วก็ค่อยไปยังจุดใหม่ๆนะครับนี่นะอ่ามันจะมีบอกอยู่นะครับแล้วก็มาเลือกได้นะครับตามระดับเลเวลตามที่ผมบอกเลยนะครับบางพื้นที่ก็อาจจะแบบเก็บยากหน่อยบางพื้นที่ก็เก็บง่ายหน่อยนะครับมันแล้วแต่อาชีพด้วยนะนะครับแล้วแต่ของที่เราใส่ด้วยนิดนึงระหว่างนี้ก็เก็บเลเวลในพื้นที่ตรงนี้ไปยาวๆเลยครับจนกระทั่งเลเวลหนึ่งร้อยสี่สิบ หนึ่งร้อยห้าสิบหรือว่าจะเก็บให้มันแบบยาวไปกว่านี้ก็ได้นะขึ้นอยู่กับเราจะรีบหรือไม่รีบแค่นั้นแหละตอนนี้ก็ผมปล่อยตัวละครไว้ตรงจุดนี้เนี่ยจนถึงเลเวลสองร้อยกว่าแล้วนะครับปล่อยไปแป๊บเดียวเองนะเลเวลเรียกว่าขึ้นค่อนข้างไวนะครับแล้วก็จะได้แพนด้ามาแล้วนะโดยการกดปุ่ม K นะครับนี่นะนี่มันก็จะส่งมาแล้วนะก็กดรับไปนะครับก็จะเข้าไปในกระเป๋าเราแล้วเรียบร้อยนะก็กดปุ่ม I เปิดขึ้นมานะครับแล้วก็กดเปิดกล่องตรงนี้เลยครับโอเคกดเปิดไปนี่นะได้มาแล้ว ก็จะมีเอ่อแพนด้านะครับที่เราได้มาเนาะนะครับแล้วก็ก็ใส่ไปใส่ทั้งคู่เลยนะครับเรียบร้อยแล้วนี่เสร็จแล้วนะครับได้มาแล้วนะอ่ะทีนี้ก็เดี๋ยวผมจะเอ่อเอาตัวละครนะครับไปตรงอีกจุดหนึ่งนะครับก็คือเอ่อตอนนี้เลเวลสองร้อยกว่าแล้วใช่ไหมเดี๋ยวมาที่ ทาคารก่อนแล้วกันนะครับลองดูก่อนนะว่าทาคารจะไหวหรือเปล่านะน่าจะไหวนะทาคารหนึ่งทาคารสองไม่แน่ใจว่าไหวหรือเปล่านะครับเดี๋ยวมาตรงทาคารก่อนแล้วกันโอเคมายืนตรงจุดนี้เลยครับเรียกว่าแบบชิลๆสบายๆฮะก็ปล่อยตัวละครเก็บเลเวลไปเดี๋ยวค่อยมาดูกันอีกรอบหนึงนะครับเดี๋ยวอีกไม่นานก็น่าจะเลเวลสามร้อยแล้วนะครับเอาละครับทุกคนตอนนี้ก็เลเวลผมสามร้อยแล้วนะซึ่งปล่อยไปไม่นานเองนะครับทีนี้พอเลเวลสามร้อยแล้วใช่ไหมเราก็อาจจะย้ายที่นิดนึงนะครับเราก็ย้ายมา เวลที่นี่นะครับในส่วนของ ทาคารสองมานะครับก็ทำการแบบว่า warp ไปตรงทาคารสองได้เลยนะครับก็กด warp ไปมาเก็บเลเวลตรงทาคารสองนี่ยาวๆได้เลยนะทุกคนเดินหาพื้นที่เหมาะเจาะสักจุดหนึ่งนะครับในการเก็บเลเวลเนาะก็เวลไปแบบยาวๆไปเลยนะครับผมจนสี่ร้อยเลยก็ได้นะถ้าเกิดว่าเราไม่ได้รีบนะครับหรือว่าถ้าเกิดอยากจะไปเวลตรงจุดอื่นนะครับถ้าเราไหวเนี่ยแล้วก็สามารถที่จะเปิดแผนที่เข้ามาแล้วก็ดูได้นะครับว่าเราอยากจะไปตรงจุดไหนนะครับก็สามารถไปได้เลยนะครับแล้วแต่คุณเลยอันนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเก็บเลเวลสักพักหนึ่งแล้วกันนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่เวลาผ่านไปไม่นานเกินรอครับตอนนี้ผมก็เลเวลสี่ร้อยแล้วนะครับทุกคนอ่าเรียกว่าแบบไม่ได้นานมากมายนักนะครับทีนี้ก็ของที่เราได้มานะครับจากที่ตัวเกมแจกเนี่ยมีครบทุกอย่างแน่นอนครับก็กดปุ่ม K ขึ้นมาครับนี่ไงเห็นไหมมันจะมีของที่แจกมาให้นะครับในตัวเอ่อซองจดหมายเราตรงนี้นะครับแล้วก็กดรับนะครับแล้วก็ไปดูที่ในส่วนของกระเป๋าเราอีกทีนึงนะครับว่าเราได้อะไรมาบ้างนี่นะก็จะเป็นของที่ตัวเกมเขาแจกมานะครับเมื่อเลเวลเราครบกำหนดแล้วนั่นเองนะครับก็กดเปิดได้เลยครับอ่ะมากดเปิดเลยปั๊บนี่เลยอ่านี้ก็น่าจะเป็นในส่วนของเสือทองเนาะนะครับอ่ะแล้วก็กดเปิดโอ้ยนี่ไงปีก อ่าเมื่อกี้นี่เป็นของเลเวลสี่ร้อยไงนะครับแล้วก็เนี่ยพวกชุดต่างๆนะครับเราได้มาแล้วเนาะแล้วก็ยังมีอีกหนึ่งกล่องนะครับที่ผมยังเปิดไม่ได้นะเพราะว่าพื้นที่ในกระเป๋าเนี่ยมันไม่พอแล้วนะพวกของต่างๆที่เราได้มาใช่ไหมตอนนี้เรายังใส่ไม่ได้นะครับเนื่องจากว่าเออเรายังไม่ได้เปลี่ยนอาชีพใช่ปะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ต้องไปทำการเปลี่ยนอาชีพก่อนนะครับตอนนี้ก็เปลี่ยนอาชีพเรียบร้อยแล้วนะครับลองมาดูกันว่าผมจะสามารถใส่ปีกแล้วก็อาวุธได้หรือยังนะครับกดเข้ามาดูนะครับแล้วก็ทำการแบบว่าเอ่อถอดปีกก่อนเนาะถอดปีกด้านบนมาใส่ก่อนนะครับอ่ะถอดไปใส่ปั๊บนี่ไงใส่ได้แล้วฮะแล้วก็มาดูหน่อยครับเสือทองใส่ได้ไหม นี่ไงเป็นไงฮะโอ้โหยังเท่ เท่ไหมล่ะทุกคน โอ้โหสุดจัดนะฮะผมบอกเลยว่าโอ้โหตัวเกมนี่แจกยับยับทีเดียวนะครับแล้วก็ปีกนี่ไม่รู้จะเอาไปทำอะไรแล้วอ่ะเอ้ยอาวุธด้วยดิอาวุธอาวุธเอออาวุธเอ้ยอาวุธเรายังใส่ไม่ได้อ๋อลืมไปเรายังใส่ไม่ได้เพราะว่าเรายังไม่ได้ไปเอ่ออัพ status เพิ่มเติมนะครับเราต้องทำการอัพ status ตรงนี้ให้เต็มก่อนนะฮะเดี๋ยวอัพแป๊บหนึ่งอัพ status เรียบร้อยแล้วนะครับนี่มาลองกดใส่ดูนะปั๊บนี่ไงใส่ได้แล้วเห็นไหมก็ได้อาวุธได้ของได้อะไรมาครบทุกอย่างเลยนะครับของพวกนี้เราไม่ได้ใช้แล้วเราก็ทิ้งได้นะนะครับแล้วก็เอ่อชุดใช่ไหมอ่าตัวชุดนะครับที่เอ่อทางตัวเกมเขาแจกมานะครับแล้วก็อย่าลืมกดเปิดมาใส่ด้วยนะครับผมอันนี้ของเลเวลสี่ร้อยใช่ป่ะที่เขาจะแจกเรานะครับบวกสิบเอ็ดนะฮะโอเคครับใส่แล้วนะฮะอ่าตอนนี้ผมยังอยู่เป็นแบบชุดแพนด้าอยู่ใช่ไหมมันก็เลยแบบว่าเอ้ยมันยังมองไม่เห็นใช่ป่ะมันก็ต้องเป็นแบบว่าเอ่อถอดชุดแพนด้าก่อนนี่ไงอ่าแล้วก็จะได้แบบนี้ครับใส่เข้ามาในตัวนะแล้วก็อันนี้กล่องอันนี้นะเรายังไม่ได้เปิดเราลองเปิดดูมันคืออะไรนะครับอุ้ยทำไมมันเปิดไม่ได้วะ เดี๋ยวก่อนมันต้องใช้พื้นที่เท่าไหร่เนี่ย โอ้อ๋อ อันนี้เป็นน้ำยาครับ น้ำยาช่วยเพิ่มความแข็งแกร่งนั่นเองนะครับ ผมก็ได้มาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ ของก็ใส่ตามนี้ครับ ได้มาครบแล้ว ทีนี้เราก็ไปเก็บเลเวลแบบยาวๆต่อเนื่องต่อไปได้เลยนะครับผม อ่า อย่าลืมเปลี่ยนอาชีพนะ ที่สำคัญนะครับ แล้วก็อัพ status ให้เรียบร้อยด้วยนะครับ เดี๋ยวผมใส่คืนดีกว่านะครับ ใส่เข้าไป นี่แน่ shift โอเค ตอนนี้ก็เดี๋ยวผมพาไปดูหน้าเว็บบ้างนะครับ ว่าในส่วนของการฝากขายของหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ย มันจะสามารถฝากขายซื้อขายกันได้ยังไงบ้างนะครับไปในกรณีที่เราจะขายของนะครับ อันดับแรกเนี่ย เราก็ต้องเอาของที่เรามีในกระเป๋านะครับ ไปฝากไว้ในคลังก่อนนะอ่ะเดี๋ยวผมลองฝากดูก่อนนะครับ ฝากพวกเอ่อที่มันเป็นเพชรพวกนี้นะครับ ไว้ในคลังนะครับอ่าลองฝากดูนะ ว่ามันจะสามารถเอ่อขายได้หรือเปล่านะครับ ลองฝากไว้นะฮะผมก็เป็นมือใหม่เหมือนกันแหละนะครับ โอเคไปปึ๊บฝากเสร็จแล้วนะครับอ่าประมาณนี้แล้วกันนะครับ ฝากเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับให้เราทำการแบบว่า logout ตัวละครออกนะครับ แล้วก็ไป login ที่เอ่อในหน้าเว็บไซต์ มาที่หน้าเว็บของตัวเกมนะครับ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับ ให้เราทำการ login อะไรให้เรียบร้อยนะครับ พอเรา login เสร็จแล้วเนี่ยนะแล้วก็มาที่ตรงตลาดนะครับ ตัวตลาดเนี่ยมันจะมีให้เราซื้อของขายสินค้า ซื้อตัวละครขายตัวละคร แล้วก็มีตลาดอื่นๆด้วยนะครับ ตัวเกมนี้นอกจากว่าขายสินค้าซื้อขายได้แล้วเนี่ย เรายังสามารถที่จะซื้อขายตัวละครของเราหรือว่าของคนอื่นได้ด้วยนะ เออแจ๋วปะล่ะนะครับกรณีนี้เนี่ยเราจะขายสินค้าใช่ไหม แล้วก็กดมาที่เมนูขายสินค้านะครับ กดเข้ามาเลยนี่นะอ่าแล้วเราก็จะเห็นว่านะครับ อันนี้คือเป็นของที่เราฝากไว้เอ่อในคลังใช่ไหมนะครับ ที่เราจะเอามาขายนะครับ แล้วก็ทำการแบบว่ากดเลือกได้เลยว่าเราจะขายอะไรสมมุติผมจะขายอันนี้ กดเลือกมานะครับ แล้วก็ทำการกด move item นะครับอ่ามันก็ move แล้วนะครับ แล้วก็มาดูที่ตรงเว็บคลังสินค้านะครับ นี่ไง มันจะอยู่ในเว็บคลังสินค้านะครับ ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราจะขายนะครับ แล้วก็มาทำการกดเลือกนะ แต่ว่านี้ดูเหมือนว่ามันยังเลือกไม่ได้ใช่ไหม แล้วก็ทำการกด เอฟ ห้า ดูนะครับ อ่า เอฟ ห้า ดูก่อนนะครับ ให้มันรีนิดนึงนะ แล้วก็กดเข้ามา แล้วก็กดเลือกใหม่ นี่ มันก็จะขึ้นว่าขายสินค้านะครับ ถ้าเกิดว่ากด move item นะครับ มันก็จะกลับไปที่ตัวคลังอีกอันหนึ่งนะครับ อันนี้เราจะขายแล้วก็กดขายไป ปั๊บนี่ฮะ อ่ะ มันก็จะขึ้นมานะครับ ทีนี้เขาจะให้เราเลือกได้ว่าเราจะทำการแบบว่าชำระเงินแบบไหนนะครับ ก็จะมีว่าเป็นเครดิต เครดิตนี่ก็คือแบบว่าเป็นเงินน่ะนะครับ ซื้อขายกันเป็นเงินจริงๆนะครับ หรือว่าแบบเอ่อแต้ม W coin นะครับ ก็เลือกเอานะครับ อ่ะ ทีนี้ก็ตรงนี้นะครับ ก็ใส่ราคาไปนะครับ จะใส่ราคาเท่าไหร่ คุณก็เลือกเอานะครับ แล้วแต่ราคาว่าคุณจะเลือกราคาเท่าไหร่ ส่วนต่อมาก็ระยะเวลานะครับในการขายนะครับ จะขายกี่วัน แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นชื่อผู้ขายนั่นเองนะครับ ส่วนนี้จะเป็นการไฮไลท์นะ รู้สึกว่าจะต้องเสียอะไรสักอย่างหนึ่งนะ เสีย W coin หรือเปล่านะครับ ในการไฮไลท์รายการนะครับ น่าจะทำให้แบบว่ามันเอ่อเห็นดีขึ้นอะไรประมาณนี้นะครับ คนจะได้มาซื้อง่ายประมาณนั้นมั้ง อันนี้ก็จะเป็นการแบบว่าฝากขายสินค้านะครับ ในกรณีที่เราอยากจะทำการซื้อสินค้าบ้างใช่ไหม แล้วก็มาที่ตลาดเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็กดมาที่ตรงซื้อของนะครับผมเนี่ย มันก็จะมีตลาดนะครับตรงนี้นะ นี่เห็นไหมครับ ให้เรามาทำการแบบว่าเลือกซื้อได้เลยว่าเราอยากจะได้อะไร นะครับมันก็จะมีของคนขายอยู่นี่ไงไฮไลท์สีใช่ไหมเนี่ยแบบนี้แบบนี้นะครับมันขึ้นเป็นไฮไลท์แบบนี้นะนี้ต้องเสียแต้มนะนะครับแต้ม W coin นะมั้งนะครับมันถึงจะขึ้นมาเป็นไฮไลท์สีแบบนี้นะครับเนี่ยก็จะมีคนขายของเยอะเลยนะนะครับก็เครดิตเนี่ยเป็นเงินนะนะครับเป็นเงินจริงๆนะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้ในส่วนของการซื้อขายของต่างๆนะครับตัวละครก็มาดูได้นะนะครับซื้อตัวละครใช่ไหมเนี่ยเรามาดูได้นะครับเนี่ยมันก็จะมีคน ทำการขายอยู่นะครับแล้วก็มาลองดูได้นะเลเวลก็จะมีบอกนะครับชื่อตัวละครนะครับราคาเท่าไหร่อะไรยังไงบวกภาษี สิบเปอร์เซ็นต์ นะเนาะนะครับทั้งการแบบว่าซื้อไอเทมหรือว่าตัวละครตัวละครอะไรก็ว่าไปนะครับตามนี้นะเอออันนี้ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับที่ผมพามาดูเป็นบรรยากาศของตัวเกมทั้งหมดนะครับยังไงก็ใครสนใจอยากจะเล่นเกมนี้นะครับลิงก์โหลดผมจะแปะไว้ใต้คลิปเลยนะครับเดี๋ยวลาไปพร้อมกับหน้าเว็บไซต์ของตัวเกมนี้เลยแล้วกันนะครับผมถ้าเกิดว่าผิดพลาดตรงไหนต้องขออภัยด้วยนะครับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้เดี๋ยวผมขออนุญาตแบบว่าหาเลือกดูตัวละครก่อนอุ้ยคนนี้โอ้โหเลเวลเป็นพันแล้วอ่ะนะครับน่าสนใจนะแต่ว่าราคาก็เอาเรื่องเหมือนกัน เดี๋ยวขอดูของก่อนนะครับว่าอยากได้อะไรบ้างนะครับไปแล้วจากคลิปนี้บ๊ายบายนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีทุกคนนะครับ